ครับพี่ๆนะครับผมสวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี เนาะนะครับผมท่านใดที่จะมาเที่ยววัดพระธาตุวาโยนะครับเนาะนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เผื่อเวลามาจากหน่อยเด้อครับพี่ๆเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมเพราะว่าบ่าวหลองกับมาสายนะครับพี่ๆ เอฟ ซี เนาะออกมาประมาณเจ็ด เจ็ดโมงห้าสิบนะครับรู้สึกว่ามามาเจอทางเข้านะครับพี่ๆ เอฟ ซี ประมาณสองกิโลนะครับรถติดนะครับสองกิโลกว่านะครับก่อนจะถึงวัดนะครับผม ตอนนี้ก็มามาตั้งแต่เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงห้าสิบนะครับตอนนี้น่าจะประมาณเก้าโมงเก้าโมงสี่สิบกว่านะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะก็ยังยังบ่ฮอดนะครับผมยังบ่ฮอดนะครับ จี พี เอส เพิ่นบอกว่าอีกอีกสองกิโลนะครับนะครับ พี พี เอฟซี
นี่ครับพี
นะครับ
พีเอฟ ซี เนาะเบิ่งเอาครับผม พี พี เอฟ ซี ติดบ่ติดก็เบิ่งเอาครับคนคนมาหลายเลยครับเนาะศรัทธาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับเนาะวัดพระธาตุวาโยนะครับ พี พี เอฟ ซี อันนี้ก็ทางเข้านะครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มร้อนนะครับ พี พี เอฟ ซี ที่บ่ลองที่บ่ลองมาไม่เช้านะครับติดประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลกว่านะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับผม พี พี เอฟ ซี นะครับตอนนี้บ่าวหลองก็ถึงวัดวาโยแล้วนะครับผมเนาะนะครับเดี๋ยวบ่าวหลองก็จะพาพี่ๆไปรับชมบริเวณวัดนะครับผมเนาะนะครับข้างหลังผม พี พี เอฟ ซี เห็นรังผึ้งบ่ครับผมในแขนเพิ่นนะครับเนาะส่วนความรู้ความรู้ประวัติเกี่ยวกับที่นี่บ่หลองกับบ่ค่อยรู้นะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะก็พาพี่ๆมารับชมนะครับเนาะนะครับเรียกว่ามาแนะนำนะครับถ้าท่านใดสิมาเที่ยวนะครับมาเที่ยววัดพระธาตุวาโยนะครับหรือว่าหลวงพ่อปลดหนี้นะครับก็เพื่อเวลามานะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับเนาะนะครับเพื่อเวลามานะครับผมถ้าว่ามาวันหยุดนี่ต้องเพื่อเวลาเลยนะครับนะครับครับผมก็เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศภายในวัดนะครับเนาะบ่ลองอาจจะบ่ได้เว้าบ่ได้เว้าหลายไปใดนะครับเนาะก็บางภาพก็อาจสิถ่ายทำไปซินะครับเพราะว่าคนหลายนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะครับผมนี่ครับ พี พี เอฟ ซี ครับเห็นบ่ครับรังผึ้งนะครับผึ้งอยู่ในนั่นเนาะรังบักใหญ่ครับ พี พี เอฟ ซี เพิ่งเคยเห็นรังรังผึ้งใหญ่นะครับ นี่ครับผม พี พี เอฟ ซี เนาะ นะครับนี่หลวงพ่อพระ หลวงพ่อประธานนะครับเนาะหลวงพ่อประธานนะครับผม นะครับ ผู้คนขึ้นไปกราบไหว้หลายนะครับ พี พี เอฟ ซี เนาะ ครับผม พี พี เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้บอลองก็อยู่ข้างบนนะครับเออเป็นพระ หลวงพ่อพระประธานเนาะหลวงพ่อประธานเนาะครับ นะครับผม นะครับเดี๋ยวบอลองจะเดี๋ยวบอลองจะกลับกล้องให้นะครับ นี่ครับพี่พี่ แต่กล้องบอลองจะสะท้อนแสงนะครับ มันจะบ่เห็นนะครับมันจะมืดเนาะ นะครับ นี่ครับพี่พี่ เอฟ ซี เนาะครับ
รูปลอตเตอรี่จะหาเลยเป็นสองสองหรอมันหาเลย
คนหลายหลีนะครับผม
ถ้าเราไป เอาเข้าแถว
โทรศัพท์บอลองก็อาจจะมืดนะครับเพราะว่ามันสะท้อนแสงนะครับเนาะ อันนี้เป็นพระธาตุนะครับเนาะ พระธาตุวาโย
เอาสองแถวนะโยมนะจะได้เร็วขึ้นจะ รอเจ้าหน้าที่แป๊บนึง
ก็ถ้าผู้ใดมาในวันหยุดนะครับพี่พี่ เอฟ ซี เนาะน่าจะได้ต่อคิวนะครับ
ผ้ายันหนึ่งร้อย
ต่อคิวเข้าไปกราบไหว้นะครับเนาะในพระธาตุนะครับผม
ผ้ายันหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อย
อย่างที่บอลองบอกนะครับถ้าผู้ใดมาเนี่ยคือแนะนำเลยนะครับต้องมาตอนเช้าๆนะครับพี่พี่ เอฟ ซี เนาะ
รอยเห็นไหม ยอมจะเอาไหม บอกให้ฟังว่า ขอโมทนานะโยมนะขออนุโมทนาสาธุจากสักครู่โยม กลับไปจะได้มีแต่ได้กลับได้โยมเที่ยงรู้นี่เก็บไว้ดีๆนะมีหมายเลขกำกับนะโยมนะรุ่นปลดหนี้ปฏิหารโยม รวยรัดฟ้า นะโยมนะ เที่ยงรวยให้โยมโชคดีจ้ะสาธุอย่างละสามสาธุโยม โชคดีนะ ขอให้โยมโชคดีจ้ะ นะเมตตาจิตตังนะเมตตาจิตเที่ยงรวย อย่างละสามใช่ไหมอย่างละสามฮะ หกเหรียญหกร้อยบาทสาธุ นะเมตตาจิตตังนะเมตตาจิตเที่ยงรวยโยมโชคดีนะให้โยมดวงดีมีลาภมากแต่โยมจ๋า สาธุเอาสามอย่างอย่างละหนึ่งสาธุเอา เที่ยงขอให้รวยโยมโอ้มาพูดวัด พระธาตุวาโยกลับไปโยมละเมอพูดโยมอย่างละหนึ่งอย่างละสองอย่างละสาม
ครับพี่พี่ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ ยืนต่อแถวอยู่นะครับผมก็พอดีไปหาซื้อหมวกมาใส่นะครับเพราะอากาศอากาศมันร้อนนะครับเนาะ นะครับผม คนหลายนะครับวันนี้คนหลายนะครับ บ่รู้ว่าข้างในจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่านะครับ พี่ เอฟ ซี เพราะว่าคนหลายอีหลีนะครับมื้อนี้นะครับผม
ห้วยน้ำซับ วัดวัดพระธาตุวาโย สาธุขอให้โยมทุกคน นะเมตตานะมหานิยมเที่ยงรวยโชคดีนะ โชคดี เอาเท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งคน ก็สอง เอาที่ปักไป เที่ยงรวยจ้ะโชคดีนะโยมนะ ขอโยมจงดวงดีมีลาภมากจ้ะเหรียญกับธูปเอาขึ้นมาตรงนี้เหรียญกับธูป สาธุเหรียญกับธูปเอาขึ้นมาตรงนี้จ้ะ ขอโยมดวงดีมีลาภมากนะจ๊ะ สาธุสุขโสโมทนา เที่ยงรวยโยมโชคดีนะ เอาหยอดหยอดแม่แม่หยอด อืมเอาหยอดลงไปเอาอะไรบ้าง เหรียญสอง เหรียญสองธูปหนึ่ง ผ้ายันหนึ่ง โชคดี นะเมตตานะมหานิยมเที่ยง ให้รวยจ้ะโชคดีนะโยมนะ เหรียญสามผ้ายันสอง อ้าวหนูจ๋าค่อยๆหยอดลงไปลูก เพียงมันจะหยอดเขาจังได้แบ่งมันหยอดหนู เพียง คุณพอก็เลยประบงแบ่งเลยลูกนะ เหรียญสามผ้ายันสอง เพียงขอให้โชคดีอย่างดวงดีนะพูดไม่เอา รอฟังหวยจากคนอื่น เพียงรวยโชคดี